สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มตะแง่คือเก่าเหมือนเดิมเนาะ สาวตุ้มกำลังมาสำรวจหม่องสีมาปฏิบัติธรรมเนาะพี่น้อง อัน หม่องปฏิบัติธรรมบ่ทันมีคนปานใดดอกมีอยู่สามสี่เต็นท์เนาะพี่น้อง สาวตุ้มก็เลย หม่องสินอนเพิ่นก็อ้อมผ้าไว้เนาะ อันนี้เป็นวัดป่าเด้อพี่น้อง สาขาวัดป่าพงเนาะ อันก็สิมีไม่ออกพอออกมาอยู่ อันนี้เพิ่นก็อ้อมผ้าไว้ส่วน ข้างนอกข้าง ต้องเบิ่งว่าหม้องใดมันอยู่ใกล้ส้วมใกล้เสนะเพราะว่าสาวตุ้มเป็นปีแรกที่เข้ามาปฏิบัติเนาะ ก็ต้องเอาความสะดวกสบายไว้ก่อนว่าสาวตุ้มเป็นคนตื่นดูเข้าห้องน้ำดู แล้วก็สิ บ่อยากรบกวนไผหนึ่งสอง อ่า ก็บ่อยากให้ไผมารบกวนเจ้าของนำเนาะแต่ว่าบ่นี่คือมา เป็นตามีงูแท้พี่น้อง งูเขียวงูเขียวออกมาแล่นป่าแตกเด้เนาะ นี่เป็นวัดป่าเด้อพี่น้อง ก็สิมีเฟืองมีหยังนี่ล่ะเอาไว้ท่ามาปูนอนเนาะ ข้างนอกพุ่นก็สิ ร่มรื่นเนาะสาวตุ้มนั่นย้านแต่เจ้าของร้อนแต่ว่าคือสิบ่ร้อนดอกเบิ่งทรง นี่ล่ะ ก็ฝากคลิปนี้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาวตุ้มมันตะแย่ สาวตุ้มสิปฏิบัติธรรมอยู่นี่ตั้งแต่วันที่ห้าฮอดวันที่สิบเนาะพี่น้อง ก็ขอ อธิษฐานจิตว่าให้สาวตุ้ม อ่าปฏิบัติการเทื่อนี้ให้ผ่านพ้นเนาะ เพราะว่าอันกินอาหารมื้อเดียวแล้วก็ปฏิบัติธรรมย่างจงกรมแล้วก็หลายอย่างหลายแนวนะพี่น้อง ก็หวั่นใจอยู่ย้านเจ้าของบ่แล้วบ่รอดเนาะเดี๋ยวสาวตุ้มสิไป เฮ็ดหม้องวางเต็นท์ ซอยเพิ่น จักหน่อยเนาะจั่งพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ